มาพี่น้อง การจัดส่งใบไป ปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนมากเลย <coughs> จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง ส่วนมากที่เจอที่เป็น ไอ้ปลายไปนี่ ลอตโต้จะทำดีหน่อย จะเอามันไปซ่อนหน่อย แต่ว่าที่ส่งไปที่ เป็นตลอดเลยแหละ ที่เกิดจากการขนส่งจะเป็นตรงนี้ครับ ตรงตัวอุ้มลมเนี่ยพี่น้อง มันจะแตก หนึ่งเขาโยนนะ ลอตโต้ก็ใส่2ชั้นนะพี่น้อง2ชั้นกัน อย่างดีเลยแต่ไม่ค่อยอยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวต่อไป ลอตโต้จะซื้อไม้อัด ตอนนี้คือใส่กล่องนี้2ชั้นนะพี่น้อง พับนี้อีก พับตรงนี้แล้วก็ข้างหลังกล่องตัวเนี้ย รอบอีก2ชั้น ไม่อยู่พี่น้อง ลอตโต้ก็เข้าใจอยู่เข้าใจคนส่งอยู่ของเขาเยอะพี่น้อง เขียนติดกล่องห้ามโยนใช้ไม่ได้พี่น้อง <laughs> นี่แหละที่เป็นส่วนมากคือตรงนี้ครับ ก็ต้องบอก ลูกค้าก่อนนะ จะได้ทำใจ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นไม้อัดเป็นตัดเป็นสี่เหลี่ยม จะขอเพิ่มมาสัก100ช่วย ลอตโต้หน่อยจะเป็นไม้อัดกระดาน ตัดด้านนี้ ใส่ประกบด้านนี้ช่วย จะได้ไม่เสียหาย ส่วนมากเป็นตรงนี้พี่น้องปลายใบคือ ลอตโต้ซ่อนเห็นไหม ปลายใบนี้จะทำดี คือถ้าแตกตรงนี้มันไม่เป็นไรเด้ แต่ถ้าแตกปลาย <laughs> ชิบหายเลย <laughs> ตัวสำคัญมันอยู่ปลายตัวโคนนี่มันใหญ่อยู่แล้วถึงมันจะบินไปนิดนึงมันก็ไม่เป็นไร ตลอดเลยพี่น้องทุกรายการจะเป็นตรงนี้ ก็ ลอตโต้ก็ว่าทำดีอยู่นะ ลอตโต้นะดูพี่น้อง ซ่อนไว้หมดนะ อันนี้คือชั้นแรกเห็นไหมปลายใบอย่าถนอมเลย สลับกันด้วยไขว้กันแต่ไม่อยู่ ตัวนี้เอาส่งไป อุดรไปทดสอบให้ท่านนายกทดสอบ คือมันเป็นการพัฒนาสินค้า ที่แรกๆ ลอตโต้ทำนี่ ลอตโต้เอาไม้ดี เอาไม้เนื้อแข็งเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักมันจะเยอะ 2.6 กิโลแต่ตัวนี้มันเป็นไม้สะเดาเป็นไม้แข็งระดับปานกลาง น้ำหนักมันจะอยู่ที่ 1.7 1.8 กิโล มันเป็นสูตรใหม่เดี๋ยวยังไม่ได้บอก ลอตโต้ยังไม่ได้เอามาบอก สูตรปรับปรุงใหม่ตัวนี้มันจะบางหน่อยพี่น้อง บาง คือพูดถึงว่า มันก็มีความเสี่ยงนะมันบางมากถ้าเราทำบางมากมันจะมีความเสี่ยง คือใช้หลายปีไม่ได้ มันจะหัก ประมาณนี้ แต่ถ้ามันเสียหายเยอะ ลอตโต้ก็จะทำ ส่งไปให้ใหม่พี่น้อง ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันนั่นแหละลอตโต้ก็จะ ทุกครั้งที่ส่งไปก็จะจดน้ำหนักไว้ด้วยว่า ของที่ส่งไปตัวนั้น มันจะหนักเท่าไหร่ที่เราทำออกมา3แผ่นนี่คือเราต้อง balance ใส่กันให้มันได้น้ำหนักเท่ากันนะแต่ละชุดไม่เหมือนกันเลยพี่น้อง เนื่องจากแกนไม้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่เดียวกัน แต่ละชุดมันจะน้ำหนักไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าจะเหลาได้ 1.7 1.8 ทุกใบไม่ใช่นะ บางทีก็ 1.9 บางทีก็2 โล แล้วแต่ชุดคือชุดนี้ลอตโต้ทำได้ 1.8 ลอตโต้ก็จะ balance ให้มันได้ 1.8 ให้หมด อย่างอีกชุดหนึ่งลอตโต้ทำได้2 กิโลลอตโต้ก็ ต้อง balance ให้มันได้2 กิโลนะมันจะไม่เท่ากันเด้ เราเห็นหน้ามันเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดแต่น้ำหนักไม่เท่ากันเด้แกนมันอยู่คนละที่เลย ตัวไหนมันแก่นมันมีเยอะ มันก็จะหนักหน่อยตัวไหนมันขาวๆอย่างนี้มันก็จะเบาไง ก็มันเป็นความเข้าใจของช่างเลยนะ เราไม่ใช่ว่าจะทำได้ให้มันได้เสมอกันตลอดไม่ได้ไม่บางทีทำไม่ได้เลยก็ต้องเสริมน็อต เอาขนาดนั้นเลยนะ สำหรับใบกังหัน เสริมน็อตช่วยนะครับแค่นี้แหละมาบอกปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขนส่งแล้วก็ ต่อไปจะแก้ไขยังไงแล้วก็ ความรับผิดชอบเราตัวก็รับผิดชอบให้มันเดิม นะว่ามา ทำไปให้ใหม่ถ้าเป็นไงเป็นกันนะไม่กลัว โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ